สวัสดีครับอยู่กับผมกริช เศรษฐนันท์ CFP นะครับในรายการ Q&A นะครับ สำหรับคำถามนะครับวันนี้มาจากคุณ A นะครับ คำถามมีอยู่ว่าลงทุนแบบ DCA นะครับตอนนี้พอร์ตเขียวนะครับเราสามารถถอนกำไรออกมาแล้วลงทุนเข้าไปใหม่ หรือ DCA ไปยาวๆดีนะครับ ก็สำหรับคำถามนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำ DCA นะครับ ก็ต้องดูก่อนว่า ถ้าเราลงทุนแล้วแบบ DCA มานานแล้วเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยพอร์ตเขียวเราเรียกว่ากำไรแล้วกันนะครับเราได้กำไรซึ่งเรียกว่ามันเติบโตมาจากเงินต้นมากกว่าเงินต้นที่เราใส่ลงไปนะครับเราเนี่ยควรจะถอนกำไรออกมาแล้วก็ไปลงทุนนะครับก็เรียกว่าต้องลงทุนที่อื่นเนาะนะครับพอถ้าเกิดที่ลงทุนที่เดิมเนี่ยมันก็ไม่มีความต่างอะไรไม่มีความจำเป็นอะไรในการที่จะถอนจากที่เดิมแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือเราควรจะถอนออกมาแล้วไปลงทุนที่อื่นหรือว่าเราจะ DCA ต่อที่เดิมเนี่ยไปยาวๆนะครับก็ต้องมาดูว่านะครับจุดประสงค์เนี่ยของการที่เราอยากจะปรับปรุงเรื่องของการถอนเงินออกมาแล้วก็ไปลงทุนที่อื่นเนี่ยจุดประสงค์เราคืออะไรนะครับสมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงของลักษณะของพอร์ตนะครับเช่นเราจะปรับเปลี่ยนด้านประเภทของหลักทรัพย์เช่นอยากจากที่เป็นการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเราอยากจะขยับเข้ามาอยู่เป็นการลงทุนในประเทศนะครับหรือเราอยากจะเปลี่ยนหลักทรัพย์ที่เป็นเปลี่ยนอุตสาหกรรมเป็นต้นนะครับเช่นเทคโนโลยีนะครับเราอยากจะปรับเปลี่ยนไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับด้าน finance หรือว่าด้านการเงินนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็สามารถที่จะทำได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาดูด้วยว่าเมื่อเรานำเงินออกมานะครับออกมาจากการลงทุนที่เราลงทุนไปนะครับ แล้วเราจะนำออกมาเฉพาะกำไรไปลงทุนหาช่องทางใหม่เนี่ยนะครับเราก็ต้องศึกษาด้วยนะครับว่าไอ้ช่องทางใหม่ที่เราจะนำไปลงทุนเนี่ยมันสามารถที่จะได้ให้ผลตอบแทนเราในลักษณะไหนนะครับมันสามารถที่ให้ผลตอบแทนเราในรูปแบบของ การลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีเท่าเดิมไหมนะครับมีความเสี่ยงระดับไหนนะครับเราก็จะต้องมาวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ถึงกับว่าดึงเงินกำไรออกมาแล้วก็อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยลงทุนอะไรก็ลงทุนเลยนะครับจากที่บอกว่าลงทุนแบบ DCA มาแล้วนะครับมันต้องมาดูด้วยครับว่าเราลงทุนแบบ DCA มาแล้วนานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการลงทุนแบบ DCA เนี่ยปกติแล้วในช่วงปีแรกๆนะครับปีแรกๆเราไม่มีการลงทุนมาก่อนเนี่ยนะครับการถัวเฉลี่ยต้นทุนเนี่ยครับลงทุนไปเนี่ยในปีปีหนึ่งมีความผันผวนนะครับของหลักทรัพย์ของมูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยการที่เราลงทุน DCA มันจะช่วยถัวเฉลี่ยต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่เมื่อเราลงทุนไปนานๆสมมุติว่าหลัก10ปีนะครับ5ปี10ปีขึ้นไปนะครับเมื่อต้นทุนเราทั้งหมดเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้การที่เราถัวเฉลี่ยในแต่ละครั้งที่เราใส่ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบกับต้นทุนเฉลี่ยโดยรวมของเรามากนักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันเป็นภาพใหญ่ภาพระยะยาว DCA ในระยะยาวอาจจะ ให้ประโยชน์น้อยลงเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราพูดแค่ว่าในแต่ละปีเราอยากจะ DCA เราโดยเรามองกันเป็นปีๆไปเช่นในปีนี้ เรากลัวความผันผวนเหลือเกินฉะนั้นเราขอ DCA อย่างนี้ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหลักทรัพย์อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดเป็นหลักทรัพย์ที่ มีความคงที่มีความ stable มีความเสถียรมาค่อนข้างนานแล้วผลตอบแทนเฉลี่ยเติบโตขึ้นโดยที่ไม่ได้มีความผันผวนมากนักการทำ DCA อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกในการที่เราถอนกำไรอย่างที่โจทย์ต้องการสอบถามนะครับว่าอาจจะเป็นทางเลือกที่เราจะถอนกำไรออกมาเพื่อไปลงหลักทรัพย์อื่นและเริ่ม DCA ในหลักทรัพย์อื่นก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เราทำ DCA จุดประสงค์หลักๆทำให้เราไม่ต้องมานั่งดูพอร์ตนะครับไม่ต้องมาหวั่นไหวกับการผันผวนของพอร์ตนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา มองว่าการ DCA ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราเรียกว่า ลงทุนอย่างมีความสุขมาแล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ไปกลุ้มใจกับว่า ปีนี้พอร์ตจะเป็นอย่างไรปีหน้าพอร์ตจะเป็นอย่างไรนะครับทางเลือกในการ DCA ต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็เป็นทางเลือกที่ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในการที่จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการย้ายสินทรัพย์ออกมามาลงในที่ใหม่นะครับการทำ DCA ก็อาจจะช่วยในการลดความผันผวนในช่วงแรกแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาศึกษาใหม่แล้วก็ต้องมา ดูว่าหลักทรัพย์นี้เนี่ยที่เราลงทุนเนี่ยมันอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราลงทุนไปจริงๆไหมเราอาจจะต้องตาม tracking ตาม monitor นะครับต้องมาคอยติดตามดูในช่วงประมาณสักปีแรก2ปีเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่เราย้าย กำไรจากพอร์ตเดิมมาใส่ที่พอร์ตใหม่แล้วเราก็ต้องมีการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างในการตรวจสอบในการติดตามการลงทุนครั้งใหม่ครั้งนี้ด้วยสำหรับ การตัดสินใจที่จะขายหลักทรัพย์ออกมาในส่วนที่เป็นกำไรมาลงทุนในที่อื่นๆดีหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเป็นการลงทุนเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างในระยะยาวที่เราทำมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเรียกว่า step ที่ดีอยู่ในแนวลู่ทางที่ดีนะครับอยู่ใน เส้นทางที่กำลังจะไปสู่เป้าหมายแล้วเนี่ยการที่จะลงทุน DCA ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับในการที่เราจะเก็บตรงส่วนนี้ไว้นะครับและเรายังลงทุนเก็บเงินเข้าไปอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการที่เราจะต้องนำเงินออกมาใช้ในอนาคตนะครับถ้าเกิดเส้นทางนี้กำลังวิ่งไปสู่เป้าหมายอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการนะครับในการที่จะลงทุนนะครับหรือเปลี่ยนแปลง ประเภทของหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงพอร์ตของเรานะครับในการที่เราจะต้องไปศึกษาใหม่ไปลงทุนในรูปแบบใหม่ๆนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ